สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำเมนูปลาอั้งเกยทอดนะคะ แต่เราจะใส่เห็ด มีเห็ด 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 เราจะใส่เห็ดเห็ดเข็มทอง เห็ดหนัง เห็ด เราใส่เห็ดไปสองชนิดนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ใส่หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยนะคะ อันนี้เราจะใส่เห็ดเข้าไป ก็จะเป็นปลาอั้งเกยผัดนะคะ คล้ายๆกับผัดเต้าเจี้ยว แต่อันนี้จะไม่ได้ใส่ขิงนะคะ แต่เราจะใส่หอมและก็กาลิกนะคะ รสชาติก็น่าจะอร่อยค่ะ พริกนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะช้ำ โอเคค่ะ เห็ดและปลาของเราก็เสร็จแล้ว